ค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกับอีกแล้วนะ กับช่องเปรมยุดาพากินจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กะสิมานำเสนอเมนูแจ่วฮ้อนนะจ๊ะพี่น้อง บ่ซั้นก็หมูจุ่ม จิ่มจุ่ม ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเฮากะมาหั่นผักก่อนเนาะพี่น้อง ก็มีกะหล่ำเนาะจ้ะพี่น้อง กะหล่ำเฮาก็ซอยจั่งซี้ล่ะจ้ะ หั่นเป็นจั่งซี้ หั่นเป็นจั่งซี้แล้วเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็ไปล้างน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แช่น้ำไว้ ล้างน้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาหั่นผักอันต่อไปก็สิเป็นตั้งโอเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นฉ่ายเนาะ ตั้งโอหรือขึ้นฉ่ายเนาะ เขาเอิ้นว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็หั่นเป็นท่อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ หั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็เอาไปแช่น้ำอีกคือเก่าล่ะจ้า ล้างน้ำไว้จ้ะ แช่น้ำล้างน้ำไว้ อีกอันหนึ่งก็ใบโหระพาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เพื่อความหอม อันนี้ ต่อไปเฮาก็สิมาซอยหมูเนาะพี่น้อง ซอยหมู สิเอาตอนหนาตอนบางก็แล้วแต่เฮาเลยจ้ะพี่น้อง ซอยตามใจเฮาเลยจ้ะ เอาแบบที่เฮาชอบล่ะจ้ะพี่น้อง กับบรรยากาศฝนตกรินเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยคิดอยากว่ามีหมูอยู่ในตู้เย็น มีผักมีหยังก็เลยว่า จิ่มจุ่มดีกว่าพี่น้องหั้นดอก ก็แล่หมูเนาะ เป็นชิ้นบางๆ ใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เวลาลวกน้ำนี่มันจั่งสิได้คราวเดียวมันก็จั่งสิได้สุกเนาะพี่น้องเนาะ กินแซ่บๆ พี่น้อง แล่ออกมันบางๆ จ้ะ นี่ ตอนหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็แล่ออกอีก หมูมันก็บ่เป็นชิ้นงามเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องแล่จั่งซี้ เฮ็ดให้มันบางๆ ซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เรียบร้อย ใส่ถ้วยไว้จ้า ต่อไปก็สิเป็นเส้งจี้หมูพี่น้อง เส้งจี้หมูเนาะ เอาแค่เคิ่งหนึ่ง เคิ่งเดียวก็พอละพี่น้อง คันเอาเบิดก็หลายโพด เดี๋ยวสิกินบ่เบิด นี่ซอยคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ซอย ซอยให้เป็นแว่นๆ น่ะล่ะจ้ะพี่น้อง หนาบางตามใจชอบเด้อจ้า แล้วแต่ นี่ก็สิชอบหนาจักหน่อยแหน่จ้ะ เวลาลวกน้ำลวกหยัง หดมัน ถ้ามันบางหลายมันก็สิบ่กรอบพี่น้อง ก็เอามันหนาๆ แหน่จักหน่อย ลวกน้ำออกมาจั่งสิได้กรอบๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มาซอยนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เส้งจี้หมูของเราก็ใส่ถ้วยไว้คือเก่าล่ะจ้า ต่อไปก็สิเป็นตับหมูพี่น้อง <coughs> ตับหมูก็เอาเคิ่งหนึ่งก็พอละจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอ หลายๆ มันก็สิกินบ่เบิดอีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ซอย หนาบางแล้วแต่ชอบจ้า ตับหมูคือกันล่ะจ้ะพี่น้อง ซอย <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ แหบคอจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ตับหมูก็อยากซอยยากจักหน่อยนะพี่น้อง มีดก็บ่คมแน่นำซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ขออภัยในความเขียง เขียงดำเขียงฮ้างเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ใช้มา 10 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้มา ย้ายกลับไปอยู่เฮือนแล้วก็กลับมาอยู่เมืองชลใหม่ก็เอามานำอีกคือเก่าพี่น้อง เขียงอันนี้ล่ะ เรียบร้อยเนาะ ตับพี่น้องเนาะ เอาใส่ถ้วยไว้พี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นการหมักเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งที่เราจะใส่ก็เกลือ อันดับแรกก็แบบเกลือปลายหยิบมือนี่แหละพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นผงฟูพี่น้อง ผงฟู ผู้ใดมีใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ ตามใจเฮา อันนี้มีอยู่ก็เลยใส่จ้ะ เพื่อความให้มันนุ่มเนาะ บ่ต้องหมักโดน แป๊บเดียวมันก็นุ่ม แล้วก็น้ำตาลจ้ะพี่น้อง น้ำตาล <coughs> ต่อไปก็สิเป็นน้ำมันหอยจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปน้ำมันหอย กะเอาเด้อจ้ะพี่น้อง กะเอาแล้วแต่เฮามัก แล้วแต่หลายแล้วแต่น้อยของหมู แล้วก็น้ำตาล เอ้ย บ่แม่นจ้ะพี่น้อง มั่วแล้ว แล้วก็อันน้ำมันพืชจ้า น้ำมันพืชลงไป ก็น้ำมันพืชกับอันน้ำตาลเนาะ มันสิไปเฮ็ดให้หมูนุ่มพี่น้อง ข้อยก็จักได้สูตรมาทางใดดอก แต่ข้อยเคยเบิ่งอยู่ เขาก็ว่าใส่แล้วมันเฮ็ดให้หมูเฮานุ่ม ตั้งแต่ผงฟูก็นุ่มพอแฮงแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ก็หมักหมักหมัก ยำยำยำเนาะพี่น้อง นี่ให้มันเข้ากันปุ๊บก็พักไว้พี่น้อง พักไว้จักคราว ส่วนผักที่เฮาปาดแช่น้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มาจัดใส่จานพี่น้อง เป็นกะหล่ำเนาะพี่น้องเนาะ ชอบกินกะหล่ำจ้ะพี่น้อง มักใส่ผักหยังก็หาซื้อมาใส่ได้โลดเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็มีกะหล่ำ ตั้งฉ่าย ขึ้นฉ่าย ตั้งโอนั่นล่ะจ้า แล้วก็อันใบโหระพานะพี่น้อง ใบโหระพาเพิ่มความหอม นี่พี่น้อง ผักของเฮา แล้วก็ไข่จ้ะพี่น้อง ไข่สองหน่วย หรือจักหน่วยก็แล้วแต่พี่น้องเด้อจ้า แล้วก็ซุปก้อนคนอร์พี่น้อง ซุปก้อนคนอร์ ง่ายๆ น้ำซุปแล้วก็วุ้นเส้นจ้า นี่ล่ะจ้า เครื่องเคียงของเฮาเนาะ ที่กินนำอันนี้ นี่ก็เป็นหน้าตาที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้า จัดใส่จาน ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานพี่น้อง นี่ก็ตอกไข่เพื่อความสวยงามลงไป เพื่อความแซ่บของเฮา นี่จ้ะ ชุดผัก น้ำจิ้มแล้วพี่น้อง น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มมันพันท้ายล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เรียบร้อย นี่พี่น้องก็เรียบร้อยแล้ว หมูจุ่มของเฮาพี่น้องเอ้ย ฟดบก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 อยู่ นี่ หมูนุ่มๆ เด้อพี่น้อง หมักหมูสูตรข่อยนี่นุ่มขนาด ข่อยสิบอกให้ ข่อยบ่ได้อวยเจ้าของ นี่ เรียบร้อยพี่น้อง พร้อมรับประทานจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง สดฮ้อนๆ เข้ากับบรรยากาศฝนตกรินพี่น้อง นี่ ตอนหมูของเฮาพี่น้อง นิ่มนุ่มขนาดพี่น้อง นุ่มขนาด ละมุนขนาด นี่ล่ะจ้า